ครับพี่น้อง
โอ
วันนี้น้องจะนั่งจะมาตัดผมชายครับ
้ <laughs> จะมาตัดผมชายครับ
เยี่ยมครั
เยี่ยมมากเลยครับ
บ โอเค
โอ
เดี๋ยวเราไป้ดูขั้นตอนตัดผมให้น้องนะโมกันเลยครับ
ครับพี่น้องครับเมื่อนี้พระเอกช่องของเฮาสิมาตัดผมให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อแต่ว่าร้านปิดนะครับตอนนี้ครับ เมื่อนี้ก็สิ ตัด เด็กของช่างญ้อให้เบิ่งนะครับตัดตัดผมเล็กน้อยนะครับเนาะมาเบิ่งขั้นตอนเลยครับ
โอเคค่ะตัดหล่อๆนะคะ
ตัดหล่อๆนิ่งๆนะครับนายแบบ
หล่อๆนะคะ
ฮะ
ครับลองทรงนะครับอย่าดิ้นนะครับนายแบบ
เออลองทรงครับลองทรงหล่อๆครับโอ้โห
ผมยาวบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนายแบบเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นคันหัวเพิ่นว่าเพิ่นมีเหาบ่ที่เทผมเพิ่นยาว
เอาลองทรงครับบ่ได้ตัดทรงนักเรียนเนาะครับ เพิ่นคันหัวเพิ่นละว่าเพิ่นมีเหาพี่น้องเอ้ยจากหัวเพิ่น มีเหาบ่ครับ
ครับ
มันเป็นจังไดเหา มันเป็นตัวจังไดครับ อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆอย่าดิ้นมันสิบ่เสียเด้อ
อ๋อนั่งเซ่มันสิบ่หล่อ
เอาครับลองทรง น้องนะโม
ลองทรงครับมาทางหลังแล้วครับมา
มาฮอดทางหลังแล้วพี่น้อง
ไปเสร็จแล้วแล้วครับ
เอ้ยผมยาวบ่อยเด้อเพิ่นครับ ผมยาวนี่บอกให้แม่ตัดผมให้อย่างเดียวคันหัว ร้านปิดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เปิดร้านตั้งแต่หลังปีใหม่ครับ หากินยากคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง ปิดเทอมมันอยากแลจะกำเล็กน้อยหนาพี่น้อง
ปิดเทอม
ครับ อยู่ตากแดดเบิดมือ
เลาะเพิ่นเลาะเลาะ
เพิ่นเลาะ อย่าปากไว้ล่ะอยู่ซื่อๆนายแบบ โอ้ยนายแบบทำสิดื้อไง
ถามมันดูลูก
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้น้ำหมด
นะโม
มาตัดผมยายครับ
เยี่ยมมากครับ
นะโมรอบ่ครับถามมันดูลูก
น้ำโมเหรอครับ
ค่ะค่ะก็เรียบร้อยแล้วเด้อครับบัดนี้เฮาก็สิมาตัดเทิงๆกันเด้อครับเด้อ
โอ้ ทรงผมใหม่ก็เท่แต่นอ
นั่งซื่อๆนั่งซื่อๆมันสิบ่รอ
เศร้าขันหัวไปครับ เศร้าไปครับขันขันหัวนั่น
ครับ
ว่าไม้บ่ได้ยิน เศร้าขันหัวไปครับ
ผมก็ฝากเหรอ
โอ้เดี๋ยวผมขอปากจะเฝ้าถามจี
ครับ
<laughs> พ่อถามไม่รู้เรื่องเลยพ่อเนี่ยเนาะ อ๋อพี่น้องจะแล้วแล้วครับแป๊บเดียวครับไม่เกินสามนาทีสี่นาทีครับ
เสร็จแล้วคร
ตัดเลยครัับ
บ โอ้โหนะโมหล่อบ่ครับ
หมดแล้วครับ
โอ้โห
รอเหมือนใครครับ
จอหมุนพ่อครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอาทำดีๆ
มานั่งดีๆ
ทำดี
รองทรงเด็กครับพี่น้อง ฝีมือช่างญ้อ หล่อมากเลยเยี่ยมระเบ้อ
เยี่ยมระเบิ
ๆ
ด
โอ้ยบ่เห็นมือเอาไหม
อ้าว เอาไหมเอาออกกัน
เอาไหมอ้าวหนึ่งสองสามเยี่ยมระเบ้อ
เยี่ยมระเบิ
โอ้โหเยี่ยมระเบ้อครับเยี่ยมมากครับแม่ว่าแม่
ด เยี่ยมมากครับแม่ครับ
ตบมือให้ด้วยครับ เอาตบมือให้ด้วยครับ
อ้าวก่อนจบคลิปอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ ให้นะโม Channel ด้วยนะคะ
โอ้โหเก่งมากครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ